ครับ คลิปนี้พามาเบิ่งวิธีการประกอบตู้ปั้มน้ำซับเมอร์สโซล่าเซลล์ครับ ว่าการประกอบเป็นจั่งใดครับ มีอุปกรณ์หยังแหน่ครับ เบิ่งดูคลิปให้จบสามารถประกอบเองได้ครับ นี่ครับอุปกรณ์ครับ มีตู้ อันนี้ตู้เหล็กเบอร์ 2 นะครับ นี่ผมใช้ซื้อมาตู้เหล็กเบอร์ 2 ครับ อันนี้กล่องควบคุมซับเมอร์สครับนี่ ที่มากับซับเมอร์สครับนี่ อันนี้ของแฮนโดโลครับนี่ นี่ก็เบรกเกอร์ DC ครับ 32 แอมป์ครับนี่ผมใช้เพราะว่าซับเมอร์สแค่แรงเดียวครับ อันนี้เสื้อกันฟ้าผ่าครับ นี่ก็เทอร์มินอลครับ หกขาตัวหนึ่งครับนี่ ก็รางปีกนกแล้วก็หางปลาครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็นี่ครับ คีมจ้ำสายก็คีมตัดสายไฟครับ กับสายไฟครับ โซลาร์เซลล์ครับนี่ PV1F ครับนี่ เบอร์ 4 ครับ บ่ได้ใช้สายใหญ่ครับ เพราะว่าไฟบ่หลายปานใดครับนี่ แค่แรงเดียวครับ นี่ครับ อุปกรณ์มีเท่านี้แหละครับนี่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้นำเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปครับ ขอบคุณครับผม นี่ครับ กำลังประกอบติดแท่นยึดใส่กล่องครับนี่ ที่มากับซับเมอร์สครับนี่ เพื่อที่มาร์กจุดครับ แผ่นเหล็กครับ เพราะว่ามีขายึดมากับกล่องควบคุมครับนี่ สองข้างครับนี่ พร้อมมันก็มีพัดลมน้อยตัวหนึ่งครับนี่ ของกล่องควบคุมครับนี่ หลังจากเราประกอบใส่แล้วก็วางมาจัดระเบียบมันครับนี่ มาร์กจุดครับ เพื่อที่เจาะรูใส่สกรูครับนี่ ขันสกรูครับ มาร์กจุดไว้ครับนี่ ทำการเจาะแผ่นเหล็กครับนี่ ข้างละ 2 รูครับ ของกล่องควบคุมครับนี่ แต่แหน่จักหน่อยครับ บ่ได้ใส่ดอกสว่านเจาะครับ เดี๋ยวนี้ใส่สกรูปลายสว่านเจาะแทนครับ บ่มีดอกครับนี่ เลยใส่สกรูปลายสว่านแทนครับ แทนครับนี่ นี่ครับ ดอกสั้นหัวเปเปอร์พร้อมครับนี่ ดอกก็ครึ่งนิ้วครับนี่ หลังจากเขาเจาะแล้วครับนี่ ยิงสกรูได้เลยครับ ยึดให้มันอยู่กับที่ติดแน่นเลยครับนี่ อันนี้กล่องควบคุมของมันซับเมอร์ส 1 แรงนะครับนี่ อันนี้กล่องมันใส่ไฟรุ่น N 110 โวลต์ครับนี่ แล้วของตัวซับเมอร์สมันตั้งแต่ 60 โวลต์ถึง 170 โวลต์ครับนี่ ตัวซับเมอร์สรับได้ครับ อันนี้มาเจาะติดรางปาก รางปีกนกครับนี่ สองรูครับนี่ นี่แหละครับ รางปีกนกก็ใส่เสิร์ชกันฟ้าผ่าครับ เบรกเกอร์ DC ครับ เสิร์ชกันฟ้าผ่านี่ผมใส่ 1000 โวลต์นะครับนี่ PV 1000 โวลต์ครับ เสิร์ชกันฟ้าผ่าครับนี่ หาฟ้าลงฟ้าหยังครับ ป้องกันซับเมอร์สก็กล่องควบคุมไว้ครับนี่ เทอร์มินอลครับกำลังจัดวาง ลายมันครับนี่ ในการประกอบตู้ครับ เฮ็ดบ่ยากครับ เบิ่ง คลิปนี้จบก็สามารถ ทำเองได้ครับ คลิปในการประกอบตู้นี่ผม มี2 EP นะครับ EP 1 EP 2ครับเพราะว่า ทำให้เห็นทุกขั้นตอนครับนี่ บ่มีกักครับ หาพี่น้องอยากใช้อยากเบิ่งอยากทำเองครับนี่เบิ่งคลิปนี้แล้วก็สามารถทำได้เลยครับ ถ้าผู้ใดบ่เข้าใจก็คอมเมนต์สอบถามเลยครับ อันนี้ก็ติดอยู่กับบ้านครับนี่ชุดนี้ลงอยู่กับบ้านครับ บ่ได้ออกบ้านอื่นครับ เจ้าของเขาอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันครับนี่ ครับขันยึดมันขันสกรูยึดให้แน่นทุกตัวครับนี่ ครับเกิดกันฟ้าผ่าไปด้านนอกครับ ฝั่งซ้ายสุดครับ ตัวที่สองก็คือ เบรกเกอร์ DC ครับ นี่ร่างปีนของผมได้ เฮ็ดเดือยออกมาทั้งสองข้างครับนี่เพื่อยึดบ่ให้มันไหลไปทางนั้นทางนี้ครับนี่ หักเดือยขึ้นครับเฮ็ดเดือยออกมาแล้วก็หักเดือยขึ้น รัดไว้ครับนี่ ขั้นตอนต่อไปคือเปิดตู้กล่องครับกล่องควบคุมซับเมอร์ครับนี่ เพื่อที่ได้เดินสายครับ ในกล่องก็มีหยังหลายแล้วครับนี่มันมี จุดเราสิเอา เชื่อมจุดได้อยู่ครับนี่ ครับ จุดสายไฟเข้ากับสายไฟออกอยู่นี่ครับนี่สายจากแผง สายจากซับเมอร์ครับ ต่อเข้าในกล่องนี่แต่ว่าผมเดี๋ยวจากจุดนี้ออกมาข้างใส่เทอร์มินอลไว้ข้างนอกครับนี่ นี่เขา นี่แหละครับ มีเคเบิลแกน4ตัวครับนี่ ที่ติดมากับกล่องครับ นี่นะครับ ขั้นตอนมันก็เบิ่งจั่งซี้แหละครับ นี่ว่าเราจัดวางอุปกรณ์ลงจั่งซี้แหละครับนี่ ขั้นตอนต่อไปคือ เชื่อมสายจากในกล่องมาข้างนอกครับนี่ ใส่หางปลาครับ ในการยึดสกรูได้สะดวกสบายครับนี่ บ่มีก็บ่ต้องใส่หางปลาก็ได้ครับ เฮ็ดตามเท่าที่เราเฮ็ดได้แหละครับนี่ ใส่หางปลาก็ได้ บ่ใส่ก็ได้ครับนี่ อันนั้นต่อใส่เองครับ คันบ่มีก็บ่จำเป็นต้องใส่ครับนี่ อันนี้ผมต่อให้ผู้เฮ็ดให้ผู้อื่นครับนี่ จำเป็นต้องใส่ให้เขาครับ อันนี้สายคู่นี่สายจากแผงครับนี่ สิเข้ากล่องครับนะครับ ย้ำหางปลาทุกตัวครับนี่ ครับ คลิป EP แรกคงสิจบเพียงแค่นี้ครับ อย่าลืมต่อ EP 2 นะครับนี่ ในการประกอบตู้ครับ จนแล้วเสร็จนะครับ นี่ EP 2 ครับ ขอบคุณครับผม